การเกี่ยวดองของเจ้านายฝ่ายเหนือและเจ้านายจากราชสำนักกรุงเทพนั้น หากลองนับขึ้นไปครั้งในสมัยต้นปฐมวงศ์แห่งทิพจักรราชตระกูลเจ้าเจ็ดตนหรือล้านนาในยุคฟื้นม่าน รัชสมัยเจ้าฟ้าสิงหาราชธานี เจ้าฟ้าหลวงชายแก้ว ได้มีพระธิดานามว่าเจ้ารจนา หรือเจ้าครอกศรีอโนชา ผู้เป็นพระขนิษฐาในพระเจ้ากาวิละได้รับการอภิเษกกับเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช ซึ่งต่อมาได้รับโปรดเกล้าสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแห่งพระราชวงศ์จักรี ถือเป็นจุดเริ่มต้นการเกี่ยวดองกันของราชวงศ์สองอันได้แก่ จักรีวงศ์และทิพจักราธิวงศ์เจ้าเจ็ดตน การเสกสมรสกันระหว่างเจ้านายฝ่ายเหนือและเจ้านายทางใต้ได้เพิ่มความสัมพันธ์อันดีงามมาโดยตลอด เช่นลูกเช่นหลานลงมา ทั้งเหตุผลทางการเมืองก็ดี หรือการร่วมสมัคร ตกลงปลงใจรักกันก็ดี มีทั้งสมหวังและไม่สมหวัง จึงขอยกตัวอย่างการสมรสของเจ้านายในล้านนา กับเจ้านายกรุงเทพ เพื่อให้มองเห็นเค้าตระกูลของลูกหลานทายาทในปัจจุบัน ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 กับเจ้าทิพเกสร ณ เชียงใหม่ หรือเจ้าจอมมารดาทิพเกสร ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 กับเจ้าหญิงดารารัศมี ณ เชียงใหม่ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กับเจ้าระดาคำ ณ เชียงใหม่ พระองค์เจ้าบวรเดชกับเจ้าทิพวรรณ ณ เชียงใหม่ พระองค์เจ้าบวรเดชกับเจ้าบัวนวล ณ เชียงใหม่ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษฎากร กับเจ้าศรีพรหมมา ณ น่าน หม่อมเจ้าทองแกมแก้ว ทองใหญ่ กับเจ้าหญิงประกายคำ ณ ลำพูน หม่อมเจ้าหญิงจิตรจงจักรพันธ์ เจ้าชายพงษ์ธาดา ณ ลำพูน เจ้าหลวงอินทยงยศโชติ กับหม่อมราชวงศ์ลดแก้ว อิสระเสนา หม่อมราชวงศ์ปุ้มมารากุล กับเจ้าหญิงฟองแก้ว ณ เชียงใหม่ หม่อมหลวงเจริญอิศรางกูร กับเจ้าหญิงกาบคำ ณ เชียงใหม่ เป็นต้น การเสกสมรส และการสมรสของเจ้านายที่กล่าวมาข้างต้น ถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีงามมาตลอด จวบจนรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบัน เจ้าหญิงวันทนีย์ ณ ลำพูน หรือเจ้าวันทนีผูกพัน ถือเป็นหนึ่งในทายาทเจ้านายที่สืบสายโลหิตสองราชวงศ์ ซึ่งนับได้ว่าท่านคือเจ้าโดยกำเนิดอย่างแท้จริง หากนับถึงสาแหรกบรรพบุรุษท่านแล้ว ล้วนเป็นเจ้านายผู้สร้างประโยชน์คุณานับประการ ทั้งในแผ่นดินล้านนาและแผ่นดินกรุงสยาม จึงขอลำดับการสืบสายสกุลทั้งฝั่งบิดาและมารดาท่านไว้ดังนี้ เจ้าวันทนีเป็นพระธิดา เจ้าชายพงษ์ธาดา ณ ลำพูน พระโอรสในพลตรี เจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ และแม่เจ้าขานแก้วชายาองค์แรกในเจ้าหลวง ส่วนพระมารดาท่านนั้นคือ หม่อมเจ้าหญิงจิตรจง แห่งราชกุลจักรพันธ์ หม่อมเจ้าหญิงจิตรจงหรือท่านหญิงจิตรจง เป็นพระธิดาใน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเศรษฐวงศ์วราวัฒน์ กรมหมื่นอนุพงศ์จักรพรรดิ เจ้าหญิงวันทนี ณ ลำพูน ท่านมีเจ้าพี่เจ้าน้องร่วมอุทรเดียวกันกับพระมารดาดังนี้ พลอากาศตรีเจ้าวัฒนัน ณ ลำพูน เจ้าวันทนี ณ ลำพูน เจ้ากีรณา ณ ลำพูน เจ้าสารินี ณ ลำพูน พันเอกพิเศษเจ้าวีระพงษ์ ณ ลำพูน หากจะให้มองสาแหรกเค้าตระกูลท่านให้เข้าใจง่ายขึ้น จึงขอยกตัวอย่างดังนี้ สาแหรกฝั่งบิดา เจ้าหลวงอินทยงยศโชติ เจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าชายพงษ์ธาดา และเจ้าวันทนี ณ ลำพูน สาแหรกฝั่งมารดา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นอนุพงศ์จักรพรรดิ หม่อมเจ้าหญิงจิตรจงจักรพันธ์ เจ้าวันทนี ณ ลำพูน เจ้าวันทนี ณ ลำพูน เป็นเจ้านายฝ่ายเหนือที่ไม่เคยถือตัวและดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้แก่อนุชนรุ่นหลังมาโดยตลอด รอยยิ้มของเจ้าป้า อันแสนอบอุ่นและนิสัยใจคอที่ใจดี น่ารัก จึงเป็นที่รักใคร่แก่ลูกหลานในวงศ์ตระกูลและคนที่ได้ใกล้ชิดมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจร้อยเรื่องเมืองล้านนา